กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องขาดทุนยับถึงขั้นเจ๊ง แม่บาดทีนี้พี่น้อง เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ทางเพจอีกี้ของแท้ได้โพสต์ถึงสิ่งนี้ ก็ทำเอาทางชาวเน็ตถึงกับเข้ามาวิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันทีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นในส่วนของที่ทางเพจบำบัดความเผือก V1 เพิ่นได้แชร์โพสต์ดังกล่าวเนาะ เพิ่นก็บอกว่า จริงปะเนี่ย ว่าซั่นว่าพี่น้อง ซึ่งที่ทางเพจอีกี้ได้โพสต์นั้น เพิ่นบอกว่า วงจุดๆๆ นวนครเม้าท์มอยว่า คนจ้างงานคอนเสิร์ต ณ โรงเหล้าแห่งหนึ่ง ชื่อย่อแสงจันทร์ ที่ดันไปจ้างหมอลำเคยดัง ชื่อย่อแสงทอง ว่าซั่นพี่น้อง มาบ่นให้วงจุดๆๆ นวนครฟังว่าเจ๊งขาดทุนยับ แรกๆ ขายบัตร หลังๆ ปล่อยเข้าฟรี เพราะขายบัตรไม่ได้ บ่นไปบ่นมา เจ้ามือกินเรียบนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็โพสต์ในส่วนของที่บางคำก็อาจสิอ่านออกอากาศบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ในส่วนของทางเพจได้โพสต์ดังกล่าวเนาะ ทาง FC ชาวเน็ตก็เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันทันทีว่า เสียเงินไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ บางท่านก็ว่าเคยแบกเป็นจั่งใด ผู้ใดเคยแบก ก็เห็นว่าเลิกแบกทุกรายเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า สมโลด เตือนแล้วบ่ฟัง อยากดึงดันดีนัก เป็นจั่งใดล่ะ ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เดี๋ยวทางนั้นก็หาว่าใส่ร้ายเขาอีก เขายิ่งไม่ยอมอะไร ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า แบกแล้วแบกอีก แบกต่อไปเด้อ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่า โทษผู้ใดในเมื่อเฮาเลือกเอง อย่าจื่อบาดทีนี้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่าแบกอีกจัก 3 ปีเลยจ้า พากันก็อยากแบกดีนัก ขาดทุน ขาดทุนยับก็บ่ต้องมาจ่ม ว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่า เอ้า ที่ติ่งพากันโพสต์อวยว่ากลับมาทวงบัลลังก์ มันคืออะไร คนเต็มร้านไม่ใช่หรือ ที่โพสต์นี่คือเรื่องจริงหรือไม่ ว่าซั่นพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าปานนั่นก็ว่าพากันคนหลายคักแน่ เป็นไงล่ะทีนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามันแม่นความจริงอยู่บ่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง มันคือเรื่องจริงหรือ แล้วก็บางท่านเพิ่นก็บอกว่า ถ้าเป็นในส่วนของเพจอีกี้คือไม่พลาดแน่ จริงแน่นอน ว่าซั่นว่าพี่น้อง แม้ในส่วนของทางชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงเรื่องดังกล่าว บางคอมเมนต์เพิ่นก็บ่เชื่อ บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็บอกว่าอิจฉาเขาดอก ใส่ร้ายเขาดอก นั่นล่ะพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นจั่งใด แบกแล้วให้แบกต่อไป แบกแล้วแบกอีก ถึงขนาดเจ๊งขาดทุนยับ ยังไงจะแบกอีกกี่ปี ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้อง ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้นอีกจนได้เนาะ ในส่วนของที่ทางเพจอีกี้ได้โพสต์นั้น พี่น้องคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า